โอ้สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี น้องกะทิกันทะลัก วันนี้น้องกะทิกันทะลักทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดคือเออทำความสะอาดหน้าบ้านนะครับ กับน้องไมโครนะครับ ทักทายเพื่อนๆใน YouTube หน่อยในช่อง YouTube หน่อย เออไม่ไม่ไม่ทักทายเพื่อนๆไหนไหนไหนได้เห็นหน้าพี่กะทิหน่อยยังไม่เจอหน้านานแล้ว เออ เจ้าของ cover เพลงพี่ลิซ่าอ่ารอรอน้องไมโครด้วย เอากวดใส่ไหมกวดใส่ไหม เอากวดใส่ไหม กวดใส่ไหมลูกกวดใส่ไหมเออกวดใส่ไหมแล้ว เออ กวดใส่ไหมกวดใส่ไหมเออลูก อ่ะระวังถึงน้องเด้อ
พ่อออก
เออ อ่าอ่าไมโครออกก่อนไมโครออกก่อนเอาเอาหลังเอาหลังขาดตบใส่บันเอาหลังขาดตบใส่ หลังขาดตบใส่ลูกเอาหลังขาดไมโครออกก่อนลูก ไมโครออกก่อน อ่าจับอ่าอ่าอ่าจับเดี๋ยวถาน้องก่อนถาน้องกับกระสอบก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวถาน้องก่อน
ยัง
อ่ารอน้องรอน้อง
เดี๋ยวมา
อ่าอ่าไมโครไป ดึงขึ้นเออโอ้แข็งแรงโอ้ โอ้ โอ้ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลย อ่ะปล่อยพลังให้เต็มที่ เออโอ้ มามามา โอ้เก่งแฮงเก่งแฮง เดี๋ยวลุงจะเอาลง YouTube ไปนี่ลุงจะเอาลง YouTube ไปไปไป เอาใส่ให้ได้เอาใส่ได้ เออ เอาสู่เขาไม่โคสู่เขาเอาพี่เอาพี่ลูกเอาพี่เอาพี่ถอยหลังเอาพี่
ต้องเข้าไปผุน
ถอยหลังมา เอาหันก็ได้เอาหันก็ได้เอา ดับมันเลยโอ้ สามมันลูกสามมัน ปล่อยลงไปเลย โอ้สามเนี่ยเก่งแล้วโอ้สุดยอดสุดยอด อ่า bye bye เพื่อนใน YouTube หน่อยลูก bye bye อ่า bye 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 bye